สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมนะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot คลิปนี้เป็นความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นชาวราศีกุมนะคะ ใครไม่มีปัญหาไม่มีประเด็น ให้ข้ามคลิปนี้ไปเลย ใครไม่มีความรักก็ข้ามคลิปนี้ไปเหมือนกันนะคะ ชาวราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาถึง สิบสาม มีนานะคะ แบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทย คุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลย เลือกที่ตรงกับคุณไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ เป็นพลังงานค่อนข้าง toxic นะคะ ก็รับแต่พลังงานที่ดีเท่านั้น อะไรที่ไม่ดีปล่อยผ่านไปค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ พลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้ว ราคาค่าครู สามสิบ นาทีมี ห้าร้อย บาทและ สามร้อย บาทนะคะ ก็แอดไลน์นะคะ หรือเข้าไปใต้คลิปนี้จะมีลิงก์ให้เพิ่มเพื่อนนะคะ ก็แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดสอบถามเวลากันได้เลยนะคะ ใครที่อยากเรียนอ่านไพ่ก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะคะ รับสอนอ่านไพ่อยู่ด้วยค่ะ ชาวราศีกุมเรื่องราวพวกนี้สามารถสลับกันได้นะคะ อยู่ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนาค่ะ มาเริ่มกันเลย ใครเข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจ กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปด้วยค่ะชาวราศีกุมในอดีตที่ผ่านมาของพวกคุณเกิดอะไรขึ้นขอดูหน่อยค่ะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ควีนถือดาบนะคะ เหมือนกับพลังงานของคนที่ปกป้องตัวเองแล้ว กันตัวเองแล้วนะคะ หันข้างให้กับความสัมพันธ์ บายหน้าหนี เบนหน้าหนีนะคะ ก็คือแบบไม่เอาแล้วนะคะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์มัน toxic คุณอาจจะกลายเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกไปแล้ว หรือเป็นคนที่หวาดระแวง หรือไม่ก็มีผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ไพ่บอกว่าเกิดที่คุณกลายเป็นคนที่ไม่ไว้วางใจเนี่ย เพราะมันเกิด The Tower The The Tower แปลว่าการเกิดอะไรขึ้นแบบปุบปับฉับพลันจับโป๊ะได้หรือมีปัญหาที่มันค่อนข้างรุนแรงทะเลาะกันเคยทนได้วันนี้ทนไม่ได้ระเบิดออกมาเลยอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ ทีนี้ไพ่บอกว่าคุณน่ะอยู่ในภาวะของการรังเลที่จะเอายังไง จะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะต้องทำยังไงกับสถานการณ์นี้คิดซ้ายคิดขวาวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ตัดสินใจไม่ได้เลยค่ะไพ่บอกว่าใจหนึ่งคุณก็อยากได้โอกาสที่ดี อยากให้การกลับมา ถ้ากลับมาก็ขอเป็นความรักที่ดี เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ อัศวินถือถ้วยและสามถ้วย สิ่งที่มันเกิดขึ้นอาจจะคุณไปเจอว่าเขากำลังหลั่นล้า ไปมีคนอื่นด้วยหรือเปล่า คุณอาจจะมาก่อนหรือมาหลังก็ได้นะ แต่ไปจับได้ว่ามันมีสามถ้วยอะค่ะ เหมือนเขาหันหน้าเข้ากับสามถ้วย ฉะนั้นความรู้สึกว่าคุณ ไปเจอหรือเปล่าเนี่ยว่าเขากำลังไปมีคนอื่นด้วยเพราะหน้าของคุณหันเข้า The Tower แต่หน้าของเขาหันเข้าสามถ้วยฉะนั้นมันเป็นความลังเลค่ะมีตัวเลือกเข้ามาแล้วนะคะอ่ะมาดูกันต่อค่ะชาวราศีกุมนะคะ ขอดูหน่อยว่าขอพลังงานให้กับชาวราศีกุมห้าใบและคู่กรณีของชาวราศีกุมห้าใบค่ะ ขอไพ่พลังงานให้กับชาวราศีกุมห้าใบและคู่กรณีของชาวราศีกุมห้าใบค่ะ ตัวคุณได้ไพ่ The Devil นะคะ The Devil ชาวราศีมังกรหนึ่งถ้วย Justice ชาวราศีตุล สิบไม้เท้า แล้วก็แปดถ้วยค่ะคู่กรณีของคุณหลักชาวราศีกุมได้ไพ่เจ็ดดาบนะคะ สี่ถ้วย ควีนถือดาบ ควีนถือเหรียญ แล้วก็สเตรนชาวราศีสิงห์ธาตุดินมังกรพฤษภกันได้นะคะแล้วก็ ธาตุลมมิถุนตุลกุมเป็นใครก็ได้ค่ะไม่ได้ซีเรียสเนาะมีสเตรนเข้ามาก็ชาวราศีสิงห์อย่างที่บอกค่ะเรื่องราวพวกนี้สลับกันได้นะคะอย่าไปซีเรียสเนาะไพ่พลังงานหลักของชาวราศีกุมได้ไพ่ Devil ค่ะ Devil แปลว่าความสัมพันธ์ที่เรื้อรังตัดไม่ขาดมีความลุ่มหลงมีกิเลสตัณหาหรือมีพันธะผูกพันหนี้สินลูกอะไรอย่างนี้ค่ะหรือใบทะเบียนสมรสต่างๆที่ยังผูกมัดพวกคุณให้ออกจากตรงนี้ไม่ได้คุณเจอกับภาวะของความสัมพันธ์ Devil นะคะ Devil ที่รู้สึกอึดอัดไปไม่ได้จริงๆความคิดของคุณอยากได้ความรักที่ดีการมาเติมเต็มเป็นความรักใหม่ๆก็ได้เป็นคนใหม่ก็ได้หรือเป็นคนนี้ถ้ากลับมาขอเป็นอะไรที่มันดีต่อใจกว่านี้นะคะอยากได้พลังงานที่ดีเพราะว่าไพ่จิตใต้สำนึกยังเป็น Justice ด้วยถ้า Justice แปลว่าความถูกต้องชัดเจนการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองความถูกต้องให้กับตัวเองนะคะฉะนั้นไพ่บอกว่าคุณอยากได้สิ่งดีๆให้ตัวคุณแล้วไพ่ Justice มายืนยันเลยว่าสิ่งนี้คือคุณกำลังคิดและกำลังจะแก้ปัญหาของ Devil ที่เป็นเรื่องของการตัดไม่ได้ไม่ว่าคุณจะคิดหรือจิตใต้สำนึกของคุณบ่งบอกอย่างนี้แต่พลังงานหลักของคุณเป็น Devil มันก็ค่อนข้างยากเนาะเพราะอดีตที่ผ่านมาคุณยังคงต้องแบกมันมาและอาจจะแบกมันมานานแล้วไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งอาจจะไปซ้อนหรืออะไรหรือคุณเป็นคนที่ซ้อนเข้ามาแต่มันจะมีมาเรื่อยๆทำให้คุณเหนื่อยกับเรื่องราวพวกนี้มากๆตัดไม่ได้ค่ะ Devil เกิดขึ้นแต่แนวโน้มเป็นแปดถ้วยตัดไม่ได้ก็จริงแต่ขอเว้นระยะก่อนเว้นระยะความสัมพันธ์ห่างออกค่ะเผื่อมันจะดีขึ้นห่างออกใจอาจจะไม่อยากไปใจอาจจะยังคงเอ่อ ต้องการความที่มันมาเคลียร์มาพูดแต่ปฏิกิริยาบอกว่าต้องไปค่ะมันรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆกับสิ่งนี้ขอห่างออกขอเว้นระยะก่อนนะคะไพ่ของคู่กรณีหลัก ไพ่ของคู่กรณีพลังงานหลักพลังงานตัวตนของเขาได้ไพ่เจ็ดดาบนะเจ็ดดาบแปลว่าการไปข้างหน้าไปลงเรือลำเดียวกันไปเลยแต่ไม่รู้ว่าไปกันสามคนด้วยนะสามคนนี้ไม่รู้ว่ามีคุณด้วยอยู่ในเรือนั้นหรือเปล่านะไปกันแบบทุกๆไปกันแบบไปกับปัญหาค่ะแต่ก็ยังคงต้องไปข้างหน้าเห็นฝั่งหรือได้ขึ้นฝั่งหรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้เขาต้องการประคับประคองทุกอย่างให้มันไปกับเขาก่อนเพราะว่าจิตความคิดของเขาบอกว่าอยากจะง้ออยากจะขอโอกาสหรือการที่พยายามจะมีคนขอโอกาสจากเขาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาต้องการให้ทุกอย่างมันลงตัวมันไปด้วยกันการง้อขอโอกาสเขาอาจจะนึกถึงคุณก็ได้เพราะเมื่อกี้ไพ่ของคุณเป็นควีนถือดาบขึ้นมาและตอนนี้จิตใต้สำนึกเขามีควีนถือดาบด้วยเขาอาจจะอยากดึงคุณกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์เหมือนมีผู้หญิงหรือมีจะเป็นผู้หญิงผู้ชายได้นะคะมีคนสองคนเอาอย่างนี้แล้วกันเอาคนสองคนแล้วกันว่าอยู่ในความคิดและสิ่งที่จิตใต้สำนึกเขาหรือในชีวิตเขาคนหนึ่งเป็นควีนถือดาบที่คอยแอนตี้เขาแล้วคอยจับผิดคอยไม่ไว้วางใจนะ ไม่เชื่อใจเขาอีกแล้วอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นผู้หญิงที่เป็นแม่ของลูกก็ได้นะมีลูกด้วยนะหรือเป็นผู้หญิงที่มีฐานะการเงินมีความมั่นคงเกี่ยวข้องกับเขาหรืออะไรที่อยู่กันมานานเพราะเป็นไพ่ของควีนเหรียญคือความปึกแผ่นหรือความที่อยู่กันมายาวนานมันแน่นแฟ้นแล้วนะคะฉะนั้นมีผู้หญิงเนี่ยสองคนที่อยู่เอ่อเป็นไพ่ของผู้หญิงสองคนที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะควีนถือเหรียญกับควีนถือดาบนะคะฉะนั้นและแนวโน้มของเขายังแปลว่าเขาอยากจะปรับด้วยนะคะปรับด้วยนะคะว่าการปรับเข้าหากันการใช้พลังงานบวกพลังงานความคิดเหมือนเขาจะพยายามเอาพลังงานบวกเข้ามาคุณอาจจะกำลังเป็นควีนถือดาบก็คือคนที่อารมณ์ร้อนเอาแบบไม่เอาแล้วต่อต้านทุกอย่างคุณก็เลยมองว่าสเตนมันเป็นสิงโตเขาอาจจะแบบกำลังจะอยากจะปราบสิงโตด้วยพลังงานบวกก็ได้หรือพยายามจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณแล้วใช้ให้คุณลดทิฐิอะไรลงแต่ไพ่ของคุณเป็นแปดถ้วยคุณความรู้สึกมันตรงข้ามกันอะเหมือนคุณจะแบบ ไม่เอาพักดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะเว้นระยะก่อนนะคะไพ่บอกว่าเมื่อมันไม่ได้ความชัดเจนเมื่อมันเป็นความแย่ก็ขอถอยออกมาก่อนแล้วกันนะคะทีนี้มาดูกันค่ะ มาดูว่าความรู้สึกนึกคิดของคุณชาวราศีกุมนะที่มีต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือมีความรู้สึกต่อเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะขอดูหน่อยค่ะ ขอดูความรู้สึกที่คุณมีต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นและความรู้สึกที่มีต่อเขาค่ะชาวราศีกุม หกดาบเหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลยของเขาก็เป็นหกดาบตรงนี้นะคะพลังงานหลักฉะนั้นคุณอาจจะรู้ด้วยว่าเขานะคะ เขาจะเอาคุณไปพร้อมกับคนอื่นนะคุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นคุณรู้เหมือนกันเลยว่าเขาต้องการให้คุณไปกับคนอื่นด้วยเขาพยายามทำตัวแบบกลับมาขอโอกาสหรือกลับทำเจ้าชู้ทำเอ่อน่ารักทำตัวน่ารักกับทุกๆคนไม่ใช่เฉพาะคุณอะไรเงี้ย ฉะนั้นไพ่บอกว่าเหมือนเขาเลือกหรือเขาพยายามที่จะพายเรือที่มีคุณและคนหลายๆคนไปด้วยแต่คุณรู้สึกไม่โอเคเพราะไพ่ The Moon ขึ้นมาคุณรู้สึกถึงการหลอกลวงพยายามมาทำตัวแบบ โอ้รักหรือพยายามจะดึงอ่ะมือจับไม่ถนัดเนาะ พยายามจะมาแสดงความรู้สึกให้แต่ไพ่ Major The Moon ขึ้นมามันแปลว่าไม่จริงจังอ่ะไม่จริงใจหรือกับคำพูดเนี้ยเชื่อถือไม่ได้หรือเปล่ามันเหมือนความกังวลใจของคุณอ่ะคุณไม่เชื่อใจแล้วมันยิ่งทำมันยิ่งเหมือนรู้สึกว่าหลอกหรือเปล่านะทำด้วยความไม่จริงใจหรือเปล่านั่นแหละคือความกังวลของคุณนะคะทำแล้วก็อาจดีแล้วก็อาจจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกอะไรเงี้ยค่ะ The Moon น่ะก็คุณก็คิดล่วงหน้าไปเลยอารมณ์อารมณ์ประมาณนั้นนะอ่านะขอดูหน่อยค่ะ แล้วเขาล่ะนะเขาดูว่าเขาคนนั้นที่ชาวราศีกุมกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้ค่ะ เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีกุมหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นคะ ขอดูหน่อยค่ะ The Magician คนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองเลยค่ะคิดเก่งนะวางแผนเก่งแล้วก็ลงมือทำหรือพูดเก่งมากๆนะฮะเขาเชื่อมั่นในตัวเองว่าเขาจะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ The World การเคลียร์พลังงานเก่าเพื่อเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆฉะนั้นโอ้คนนี้ค่อนข้างคิดแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆนะคะ The World อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะหรือการติดต่อแบบออนไลน์เขาคิดว่าแหมเขาติดต่อคุณนิดเดียวเดี๋ยวคุณก็ใจอ่อนแล้วหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวก็พูดเรื่องการเคลียร์พลังงานกันการพูดคุยกันใหม่คุณอาจจะใจอ่อนก็ได้เห็นไหมคะเด็กถือถ้วยอาจจะมีแบบเอ้ยรู้นะว่าเราพูดไปเขาพูดประโยคนี้เขาพูดประโยคนี้เขาแสดงแบบนี้เดี๋ยวคุณก็ใจอ่อนนี่คือความคิดของเขาเลยนะเออคล้ายๆกับราศีอะไรนะ อืมที่พลอยทำไปพิจิกหรือกรกฎที่บอกว่าเหมือน ยังไงก็คิดว่าคุณยังรอเขาอยู่ที่เดิมอะอารมณ์ประมาณนั้นอันนี้ก็คล้ายกันเลยค่ะเหมือนกับว่าถ้าคุณหันกลับมาโฟกัสที่เขาหรือใส่ใจเขาเดี๋ยวคุณเอาไม่ใช่เขาหันกลับมาหาชาวราศีกุมเนาะเขาหันหน้ากลับมาชาวราศีกุมก็ใจอ่อนแล้วนะคะนี่คือความรู้สึกของเขาว่าเขาคิดว่าเขาควบคุมสถานการณ์ได้ พลอยพูดผิดพลาดประการใด ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ตัดต่อคลิปนะคะทำคลิปออกมา ตรงๆ แล้วก็โหลดลง YouTube เลยค่ะนะคะ ก็จะไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะคะ เป็นคลิปสดเลยนะ แล้วก็พูดผิดพลาดประการใด เป็นคนพูดไวด้วยนะคะ อาจจะมีลิ้นพันกันบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยนะคะ อ่า มาดูกันค่ะ ขอดูหน่อยว่า เออ แล้วเขาเนี่ยพยายามจะ take action ไหมในวันที่ สิบห้า นี้ที่เขาคิดว่าเขาหันกลับมาคุณเนี่ยจะต้องรอเขาอยู่ตรงเนี้ยเออนะฮะเขาแก้ไขได้เขาทำได้ทุกอย่างอ่ะดูซิว่า สิบห้า วันนี้ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนาเขาจะมีการ take action อะไรบ้างไหมคะ ขอดูหน่อย มีสินะมีเหมือนจะขยับละนะคะขยับละกางปีกบินแล้วนะคะแสดงว่าเขาเหมือนมีมีเป้าหมายแหละนะเขากำลังที่จะปล่อยนกตัวนี้เห็นไหมคะเออเขากำลังเขากำลังคิดแล้วก็จะลงมือทำแล้วนะคะก็จะมีการ take action ออกมาว้าวเนี่ย เขาว่าคุณหลงเขามาเขามีเสน่ห์ของเขาอะไรประมาณนี้นะคะยังไงคุณก็ไม่พ้นเงื้อมือเขาหรอกเหมือนพ่อมดหมอผีเลยนะเออประมาณนั้นเอ้ยไม่ไม่หนีฉันไปได้หรอกนะไม่หนีไม่มีวันหนีเราไปได้เพราะว่าเรามีจุดบางจุดที่คุณอ่อนแน่นอนอารมณ์ประมาณนี้เลยค่ะนะอืมนะอืมยังไงนะยังไงยังไง จะบอกว่ายังไงดีอะจะบอกว่าไพ่ใบนี้มันแปลว่าเขาเห็นทางออกอยู่แน่นอนล่ะแต่ว่ามันใช่จังหวะเวลาที่เขาจะทำไหมนะบางทีเขาก็ติดภารกิจอื่นเช่นอย่างเช่นเนี่ยโดนมีดจี้เขาต้องอาจจะต้องไปทำอย่างอื่นก่อนหรือมีปัญหาอื่นก่อนฉะนั้นถ้าถามว่ามีสิทธิ์จะ take action ไหมในสิบห้าวันนี้ก็มีสิทธิ์ค่อนข้างสูงเลยนะคะ อ่ะมาดูกัน แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ นะคะประจำวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามิถุนายนนี้นะคะจะเป็นยังไงกันบ้างขอดูหน่อยค่ะขอดูเรื่องราวแนวโน้มหน่อยนะคะห้าใบแล้วก็ขอความรู้สึกนึกคิดของคุณที่มีต่อเขาและเขาที่มีต่อคุณในช่วงสิบห้าวันนะคะเขาจะรู้สึกยังไงคุณจะรู้สึกยังไงเอาก่อนแนวโน้มมีการกลับมาของคนเก่าๆเรื่องราวเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆอ๋อหายไปแล้วกลับมานะแล้วก็กลับมาเป็นสองเหรียญประคับประคองนะครับ พูดคุยกันแต่จะมีคนอารมณ์มันเหมือนไม่สบอารมณ์อะฮะระวังการทะเลาะนะระวังการใจร้อนพลอยเคยเจอไพ่ใบนี้กับตัวเองเลยค่ะนะฮะณปัจจุบันนะก็ มีคนคนหนึ่งนะที่พลอยเหวี่ยงใส่เขาเนี่ยเขาหายไปเลยนะคะยังไม่กลับมาเนี่ยยังไม่กลับมายังไม่หายโกรธนะเพราะว่าอารมณ์ไพ่ใบนี้เลยค่ะต้องระวังมากๆนะคะเราระวังอัศวินถือ ดาบเนาะเหมือนเขาจะกลับมามีคนจะกลับมาแล้วกันนะมีคนจะกลับมาในความสัมพันธ์คนที่หายไปกลับมา พอกลับมามันเหมือนคุณ เหมือนคุณเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเริ่มไม่แคร์ คุณอาจจะพูดแรง เขาพยายามจะมาประคับประคอง เอ่อ หรือคุณเนี่ยกลับเข้าไป พยายามจะประคับประคองอะ ใครคนใดคนหนึ่งอะที่ ที่หายไปเพิกเฉยไปอะ แต่คนหนึ่งอะที่อยู่ได้แล้วอะ ก็แบบไม่แคร์แล้วอะ เริ่มไม่แคร์ก็พูดนะ อารมณ์แบบพูด พูดแบบเหน็บแนมหรือพูดพยายามจะ จะแบบอารมณ์ที่ฉันเก็บมานานอะ เออ ฉันจะปล่อยออกไปอารมณ์ประมาณนี้เลยค่ะ ฉะนั้นไพ่บอกว่า judgment มีเกณฑ์การติดต่อมาจริงๆ แต่เตือนแล้วกันอยู่ตรงกลางอารมณ์ อย่าร้อนนะ ไพ่ระหว่างกลางเนี่ย อันนี้ อันนี้ของเขา อันนี้ของคุณนะ ฉะนั้นมันแปลว่าคุณจะได้รับข่าวจากคนไกล คุณจะได้รับข่าวดีจากคนที่หายไปก็ได้ แล้วก็เขาก็มีเกณฑ์ที่จะกลับ แต่ว่าไพ่บอกว่าอะไรนะ มีเกณฑ์การทะเลาะอยู่ตรงกลางนะฮะ balance ให้ดีนะ ปรับอารมณ์ให้ดีๆ มาดูกันค่ะว่าคุณคิดยังไงนะคะ คุณคิดยังไงกับเขา คุณรู้สึกยังไงกับช่วง สิบห้า วันนี้ ความรู้สึกนึกคิดยังไง ของคุณจะเป็นยังไง แล้วความรู้สึกนึกคิดของเขาจะเป็นยังไงในช่วงนี้ เขาจะทำอะไร คุณจะทำอะไรเนาะ คุณนะ คุณจะอยู่ในพื้นที่ของคุณเงียบๆ เหมือนคุณได้ทำอะไรไปเยอะแยะมากมายละ คุณจะดูผล รอดูผลว่าสิ่งที่คุณคาดคะเนไว้ว่าเขาจะเป็นแบบนี้ หรือคุณมาดูดวงแล้วเนี่ย ดูไพ่แล้วเนี่ยว่า เอ้ย เขาจะเป็นแบบนี้ คุณจะเฝ้ามองเขาค่ะ เฝ้ามองว่ามันจะเป็นจริงไหม แต่ว่าดวงของคุณมีอะไรที่ขัดแย้ง ฉะนั้นพลอยว่าอารมณ์คุณอ่ะจะไม่ลงตัว ถึงเขาจะกลับมา แต่มันจะไม่ลงตัวอย่างที่คุณ คุณแบบ รู้สึกอะ มี The Tower อีกแล้วนะ กลับมารอบนี้ระวังอีกแล้วนะ เพราะว่าอารมณ์ร้อนมาก อารมณ์แบบ มี The Tower ถึงขั้นพูดว่าเลิกหรือไม่เอาแล้วก็ได้นะ เหมือน เหมือนจบไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าเหมือนมีคนที่อยู่ได้แล้วอะ หรือเขาก็ได้นะ ที่แบบอยู่ได้แล้ว แต่พอเรากลับเข้าไปก็มีปัญหากันอีก ฉะนั้นไพ่บอกว่า The Tower เกิดขึ้นในฐานของคุณนะ ระวังอุบัติเหตุด้วย ระวังการ เอ่อ ในที่ทำงานมีปัญหาทะเลาะด้วยนะ อันนี้ไพ่เตือนแล้วกันนะ เพราะมันเป็นไพ่ที่มีความขัดแย้ง แล้วก็ The Tower มาอีก ฉะนั้นมันเหมือนมีเหมือนเรื่องที่รุนแรงนะคะ ก็ระวังด้วยนะคะ ชาวราศีกุม มาดูเขาล่ะเป็นยังไงในช่วง สิบห้า วัน หนึ่งถึงสิบห้า ค่ะ สามถ้วยนะคะ สามถ้วย แล้วก็เจ็ดเหรียญ ถ้าเขายังมีมือที่สามหรือคนอื่นอยู่ เขาก็ยังคงมีอยู่ค่ะ แต่ก็อยากจะเคลียร์พลังงานกับใครบางคนเพื่อเริ่มต้นใหม่ ยังคงขมักเขม้นและช่วงนี้เขาอาจจะโฟกัสที่เงินด้วยนะ แล้วก็การติดต่อนะ งานเขาอาจจะเป็นช่วงการติดต่อต่างชาติต่างแดนหรือเป็นคนไกลด้วยนะ ที่เนี้ยไพ่บอกว่าเขาอยากจะเคลียร์พลังงานกับใครบางคนเพื่อเริ่มต้นกันใหม่ ก็คอยดูกันเนาะ อ่ะ มาดูกันค่ะว่า เอ่อไพ่นะคะ จะบอกว่ายังไงเดียคุณนะ ในในเรื่องราวที่เป็นอย่างเงี้ยจิตใต้สำนึกเขาอะจริงๆแล้วคุณเป็นอะไรสำหรับเขานะฮะ จิตสำนึกของเขาเนี่ยฮะจริงๆแล้วอะ ใต้จิตสำนึกของเขาเลยคุณเป็นอะไรสำหรับเขากันแน่ขอไพ่หน่อยค่ะ ขอไพ่ให้กับชาวราศีกุมนึกถึงหน้าเขาเนาะถ้าเสียงพลอยไปรบกวนกดหยุดไว้แป๊บนึงนะแล้วก็มาดูกันว่าเขาคนนั้นน่ะจริงๆแล้วเขาคิดว่าคุณเป็นอะไรสำหรับเขากันแน่นะคะ โอ้ยนะ ในความคิดของเขาก็อยากมีคุณนะดูแลกันไปมีความต่างบ้างแต่ว่าก็อยากคบไปนานๆจริงๆจิตใต้สำนึกเขาบอกว่า เขาเองก็ไม่อยากได้ขาดคุณไปอ่ะ มัน มันรักร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม <laughs> พลอยว่าถ้าคนเป็นคนแบบเนี้ยก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังอยากที่จะมีหรือคบหาเป็นในเพื่อนมากกว่าเพื่อนหรือจะยังตอนนี้ยังไม่อาจจะแบบเขาอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่าเขาอยากจริงๆอ่ะเขาอยากมีคุณนะคุณเป็นอะไรที่ดีสำหรับเขาในในบางเรื่องบางอย่างด้วยนะฉะนั้นจิตใต้สำนึกเขาบอกว่า คุณก็อาจจะเป็นเพื่อนเขาอยากมีคุณไปด้วยกันจนแก่เฒ่าในลักษณะยังไงไม่รู้แต่รู้ว่า อยากมีนะคะเออมันจะมีความต่างเห็นไหมความต่างที่คนนึงเสื้อขาวคนนึงกางเกงขาวมันมีความความห่างหรือระยะห่างแต่มันก็ยังคงเป็นทีมเดียวกันอยู่นะคะเขารู้สึกแบบนั้นกับคุณค่ะคุณเป็นแบบนั้นสำหรับเขามาดูไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีกุมหน่อยค่ะ อืมพอย้ายบ้านน่ะช่วงนี้พอยุ่งอะเนาะก็ เอ่อย้ายบ้านช่างทำงานก็ไม่ได้มาทำคลิปและ เซียมซีอี้จริงถ้าใครที่ติดตาม <laughs> คลิปพลอยนะจะรู้ว่าพลอยใช้เซียมซีอี้จริงแต่ตอนนี้หาไม่เจอแล้วนะคะหาไม่เจอใช้ไพ่นี้ไปก่อนเดี๋ยวต้องรื้อใหม่นะคะรื้อใหม่เพราะว่าย้ายของมันค่อนข้างแบบคนช่วยเก็บของเยอะมากมาดูกันค่ะเอ่อไพ่อยากบอกอะไรอยากแนะนำอะไรกับชาวราศีกุมคะขอดูหน่อยค่ะ Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชคชะตาเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นโชคชะตาที่กำหนดมาแล้วนะคะการที่วันหนึ่งคุณจะต้องทิ้งทุกอย่างหรือเว้นระยะของความสัมพันธ์ ให้กลับไปดูว่านั่นแหละคือโชคชะตาค่ะนั่นแหละคือสิ่งที่มันจะต้องเป็นไปนะคะอืมเพราะเขาคนนั้นเป็นคิงถือดาบอาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้แต่เป็นคู่กรรมนะดาบมันเป็นปัญหาอุปสรรคเขาจะไม่ค่อยลดทิฐิอีโก้ลงหรอกค่ะคุณเป็น ควีนถือดาบด้วยเหมือนกันที่ไพ่ขึ้นมาก่อนหน้านี้ คุณเองก็เป็นควีนถือดาบเขาเป็นคิงถือดาบ ถ้าเป็นคู่ก็คู่กรรมค่ะนะต้องมีปัญหากันนะฉะนั้นเรื่องบังเอิญไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณให้ทำใจให้สบายนะคะนอกจากนี้นะคะมันคือเรื่องของโชคชะตาที่ถูกกำหนดแล้ว อารมณ์ของคุณควบคุมให้มากๆ นั่งสมาธิสวดมนต์บ้างนะคะไหว้พระบ้างนะคะทำบุญเยอะๆ เพราะว่า The Tower เกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็พลอยก็เป็นห่วงอะนะ เพราะว่าไพ่ The Tower มันขึ้นสองรอบ อดีตก็ขึ้นปัจจุบันก็ขึ้น ฉะนั้นแนวโน้มมันค่อนข้างรุนแรงนะคะ ฉะนั้นก็ทำใจให้สบายสวดมนต์ไหว้พระปล่อยปล่อยนกปล่อยปลาอะไรบ้างก็ได้เพื่อเป็นการไถ่ชีวิตและเสริมดวงตัวเองนะคะไพ่บอกว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ ชาวราศีกุมภ์ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ ฝากเป็นกำลังใจนิดนึง กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ